จะเหิมเกินไปใหญ่แล้วนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี เนาะเมื่อล่าสุดเนาะแอบวางทุ่นระเบิดนั่นก็คือ อ่า ลอบวางทุ่นระเบิด อ่าคุกคามต่อเนื่องไม่สนผิดอนุสัญญาออตตาวา ก็คือทางทบเผยหากสถานการณ์บีบบังคับกองทัพอาจ จำเป็นต้องใช้สิทธิป้องกันตนเนาะเมื่อล่าสุดเนาะวันนี้เองนะคะ พี่ เอฟ ซี ก็วีรบุรุษเนาะของทหารแนวหน้าได้เหยียบกับระเบิดเสียขาไปข้างหนึ่ง กับทักทายสบายดีสวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านเมื่อนี้มาพบมาพบกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้ออนก็ยังจะอยู่เรื่องเดิมคืออ่าเรื่องเดิมคือกับเริ่มแต่ว่า แต่งงที่ว่าไปแอบวางทุ่นระเบิดนี่แหละเนาะว่า คือบ่อ่าความคิดของออนนะคือแบบอยู่กุ๊กกุ๊กหมูแน่เนาะอันนี้คือแบบ ว่ายังไงอ่ะ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ออนก็เรียกไม่เป็นเนาะก็คือ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยกลก็เอาด้วยคาถาไม่ได้ด้วยคาถาก็เอาด้วยแบบ วางกับดักอ่าวางกับดักนั่นเองเนาะทุกคนสุดท้ายแล้วพลทหาร ไทยเนาะวีรบุรุษ คือ เขาที่จริงอ่ะ ห้าวีรบุรุษหน้าด่านหน้าต้องสูญเสียขาเหตุเหยียบกับระเบิดของกัมพูชานะคือห้าคนนะที่เสีย ที่สูญเสียขานะคือไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกส่วนมากจะไปเหยียบกับระเบิดฝั่งกัมพูชามากกว่าที่แอบลอบวางไว้นั่นเองค่ะพี่พีเอฟซีขาเนาะในเมื่อล่าสุดเขาก็ ออกมาแล้วบอกว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและไม่เคารพต่อกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศซึ่งห้ามใช้วาง ซึ่งซึ่งห้ามใช้และวางทุ่นระเบิด สังหารบุคคลทุกชนิดนับเป็นการลอบโจมตีที่มีเป้าหมายต่อกำลังพลฝ่ายไทยโดยตรงและเกิดขึ้นในเขตแดนไทยนั่นเองเนาะ เมื่อล่าสุดเขาก็ ออกมาตอบแล้วว่าคนที่สูญเสียขาตอนนี้เนาะเขาก็บอกว่าทหารเหยียบกับระเบิดอาการพ้นขีดอันตรายแล้วชัดเจนอ่ะ ชัด กัมพูชาเจรจา คุกคามไทยนั่นเองเนาะ เมื่อล่าสุดก็ทางเพจสรยุทธ์เนาะอ่าท่านสรยุทธ์เขาบอกว่า ทบเผยหากหากสถานการณ์บีบบังคับกองทัพอาจเนาะจำเป็นต้องใช้สิทธิป้องกันตนหลังกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงรุก ล้ำ อธิปไตยของไทยโดยทหารกัมพูชาลอบวางทุ่นระเบิดคุกคามต่อเนื่องนั่นเองเนาะคุก ก็คือทางกัมพูชาคุกคามต่อเนื่องเนาะเมื่อล่าสุดเหตุการณ์นี้เป็นหลักฐานชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและไม่เคารพ กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศโดยเฉพาะอนุสัญญาออตตาวาซึ่งห้ามใช้และวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลทุกชนิดนับเป็นการลอบโจมตีที่มีเป้าหมายต่อกำลังพลฝ่ายไทย ฝ่ายไทยโดยตรงและเกิดขึ้นในเขตแดนไทยยิ่งไปกว่านั้นนะคะเนาะยิ่งไปกว่านั้นเหตุลักษณะเดียวกันนี้เคยเกิดขึ้นหลายครั้งในพื้นที่ชายแดนสะท้อนถึงเจตนาร้ายและพฤติกรรมต่อเนื่องของฝ่ายกัมพูชาในการคุกคามฝ่ายไทยและละเมิด บูรณภาพแห่งดินแดนไทยสวนทางกับข้อ ตกลงหยุดยิงระหว่างประเทศในการประชุม อ่า จี บี ซี ที่ผ่านมาซึ่งเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าการใช้อาวุธโดยฝั่งกัมพูชายังคง มีอยู่ตลอดเวลาในช่วงมีข้อตกลงหยุดยิงเนาะ อ่ายอมรับว่าพฤติกรรมและการกระทำลักษณะเช่นนี้ย่อมเป็นอุปสรรค ต่อการดำเนินในการ มาตรการหยุดยิง อย่างแน่นอนรวมถึง ท่าทีชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชาต้องการจะคุกคามฝ่ายไทยด้วยการใช้อาวุธ ทางทหารในรูปแบบซ่อนเร้นไม่เปิดเผยทำให้ เชื่อได้ว่ากัมพูชายังคง ดำรงความมุ่งหมายที่จะทำร้ายฝ่ายไทยโดย ฝ่ายไทยด้วยรูปแบบลอบทำร้ายอยู่เช่นนี้ตลอดเวลาซึ่ง แม้ว่า ค่ะเนาะแล้วก็เขาบอกว่าเนาะถึงแม้ว่าช่วงเวลานี้จะเกิด อ่าเวลานี้จะอยู่ในช่วง อ่าการตกลงที่หยุดยิงซึ่ง ต้องไม่มีการใช้อาวุธ ต่อกันในทุกรูปแบบนั่นเองนอกจากนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นยังสอดรับกันอย่างเป็นระบบโดยเฉพาะ จากการที่กัมพูชาไม่ยอมรับข้อ เสนอเนาะ ฝ่ายไทยในการ ในเรื่องของทุ่นระเบิดจากการประชุม อ่า จี บี ซี เนาะในครั้งนี้ที่ผ่านมาจึงเชื่อว่าเรื่องทุ่นระเบิดน่าจะมีการวางแผนใช้กันอย่างเป็นระบบเพื่อเจตนานำมาใช้คุกคาม ทำอ่าทำร้ายฝ่ายไทยเนาะ ซึ่งที่ผ่านมากองทัพบกได้ยึดมั่นในการในแนวทางสันติวิธีมาโดยตลอดและไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่หากสถานการณ์บีบบังคับก็อาจจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนภายใต้หลัก กฎหมายระหว่างประเทศในการคลี่คลายสถานการณ์ ที่ทำให้ฝ่ายไทยต้องสูญเสียกำลังพลอย่างต่อเนื่อง จากการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและรุกล้ำอธิปไตยทหารของกรัมของกัมพูชานั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะคะ พี่ พี เอฟ ซี เนาะ พี่ พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง แต่สำหรับออนนะออนบอกเลยเนาะที่ผ่านมานะคือให้เขาก็พูดง่ายๆคือเขาก็รักษารักษาของเขาอยู่แล้วเนาะรักษาอธิปไตย รักษาผืนแผ่นดินไทยเนาะและก็ไม่เคยจะไปวางทุ่นระเบิดให้ทหารกัมพูชา หรือใครบุคคลใดก็แล้วแต่ที่จะได้รับความเดือดร้อน แต่กัมพูชาหัวหมอไง ใช่ไหมคะพี่พีเอฟซีหัวหมอไงหัวหมอไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยกลก็เอาด้วยคาถา ไม่ได้ด้วยคาถาก็เอาด้วยการลักลอบ ลักลอบวางทุ่นระเบิดเหมือนที่เห็นที่ผ่านมานั่นแหละ คือเข้าใจเลยค่ะว่า คนไทยมีความรู้สึกยังไงตอนนี้เนาะและตามแนวชายแดนนะเขาก็ยังทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าฝนจะตกหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเขาก็ยังทำงาน อ่าพลทหารแนวหน้าหลาย ๆ ท่านเนาะที่จากพ่อจากแม่จากครอบครัวอันเป็นที่รักเนาะวันหยุดก็ไม่ได้หยุด เพราะว่าต้องทำตามหน้าที่ต้องปกป้องประเทศชาติต้องปกป้องประชาธิปไตยผืนแผ่นดินไทยเนาะเขาก็ปกป้องของเขา แต่คุณไปแอบวางทุ่นระเบิด คุณละเมิดข้อตกลง เออ คุณละเมิดข้อตกลง และพอคราวนี้คุณยังจะหาบอกว่าไทยอ่ะ เป็นฝ่ายรังแกคุณ เออ และคุณไม่มองตัวเองล่ะ แม้ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าเด็กๆ หรือว่าพวกอินฟลูทั้งหลายเนาะโอ้โหออกมาแบนโน่นแบนนี่ออกมาทำให้คนไทยแบบ อ่า คนไทยเริ่มเอื่อมละอาเนาะเออบอกว่าคนไทยเหมือนแรงงานนั่นแหละค่ะพี่พีเอฟซีค่ะเหมือนแรงงานอุ้ยถ้าอ่าแรงงานเขมรพากันกลับบ้านเออถ้าฉันกลับบ้านหมดแล้วคุณไม่มีใครที่จะทำงานให้คุณหรอกเดี๋ยวเศรษฐกิจไทยก็ตกต่ำขึ้น อ่าตกต่ำลง เออเขาบอกว่าอย่างนี้ที่จริงอ่ะเขาเข้าใจตัวเองผิดเนาะกลับไปก็อดตายจากกลับไปเลย และตอนนี้นะไทยเขาก็เริ่มจะรับแรงงานต่างประเทศเข้ามาแล้ว ไม่ใช่แค่กัมพูชาอย่างเดียวเนาะหลาย ๆ ประเทศเขาก็เริ่มจะอ่าข้อตกลงหมดแล้วเนาะไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ว่าขาดแรงงานกัมพูชาแล้ว คนไทยจะอยู่ยากก็ยังอยู่ง่าย ก็ดำรงชีวิตอยู่ไป เพราะว่าเขามีสมองนั่นเอง และพี่พีเอฟซีมีความคิดเห็นกันยังไงกันยังไงบ้างคะกับคลิปนี้เนาะกับเรื่องราวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ออนเองก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วค่ะ ขอขอบคุณพี่พีเอฟซีทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ